ครับผม
พร้อมครับ ไปได้เลยฮะ
ครับเบรกเกอร์ตัวเนี้ยฮะตัวที่สองที่เขียนว่าโซลาร์เซลล์ครับ จะเป็นเบรกเกอร์ที่จ่ายมายังตู้นี้
ครับ จ่ายขึ้นไปข้างบนถูกไหมครับนั้นพอตัดปุ๊บไฟก็จะไม่เข้าจากไฟบ้านจะไม่เข้ามาที่เบรกตู้นี้ถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ เมื่อไม่เข้าตู้นี้ก็จะไม่เข้าอินเวอร์เตอร์เราด้วย
ก็จะไม่เข้าอินเวอร์เตอร์ด้วย
ครับผมขั้นตอนก็คือเปิดตัวนี้ครับ
เปิดขึ้นมาก่อน
เปิดครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น main ไฟของตู้นี้ฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตชี้เลยครับ
ตัวนี้
อันนี้ off อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราต้อง on
on
นั้นทุกครั้งจะใช้งานก็ต้อง on
ครับผม
แปลว่ามันเป็น main ไฟก็คือจากนี้เข้ามานี้
ใช่ครับ
ไอ้ที่ตัวที่สองนี่คือเป็นไฟจากบ้านเข้าไป
ครับผม
ถูกไหม
ใช่
เรามีสังว่ามีเบรกเกอร์สองตัว
อันนี้เป็นฟิวส์ของตัว control นี้ ครับผม
มาแล้วตัวที่สองที่เป็นเบรกเกอร์ main นี่คือ
เป็น
main ของทั้งตู้
ใช่ครับ เป็น main ของทั้งตู้
โอเคครับได้ครับ
ครับผมแล้วก็ฟิวส์ตัวนี้ก็สับเข้าไป
ครับ
ครับผมทีนี้เราก็จะมาเปิดที่อินเวอร์เตอร์
อันนี้เปิดสุดท้ายเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็บิดตรงนี้ฮะ
ครับ
ตัวนี้ครับผม
ก็ใช้งานได้ละ
ใช่ครับแล้ว